รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AutoLikeTV
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV ปีที่ 11 มาในคอนเซปต์แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอกับน้องแอมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 5 ทุ่มตรงแบบนี้ และแน่นอนค่ะ วันนี้น้องแอมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่มามิคาเฟ่อิส t รีซึ่งต้องบอกเลยถ้าใครนะที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบเขียวขจี ร่มรื่น และก็มีที่นั่งทั้งโซน indoor outdoor ตอบโจทย์มากๆ ใครสนใจอย่าลืมค่ะ Facebook มามิคาเฟ่อิส t รีอยู่ข้างล่างนี้ตั้งอยู่ย่านคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ส่วนนี้ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมจะมาพูดคุยกับพี่นกศักดิ์นรงค์ถึงสัญญาเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฉบับล่าสุด ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ 11 มกราคม 2566 ซึ่งแอมว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะ ในช่วงของ Auto Life Event วันนี้ค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวมาดูกันว่าแต่ละค่ายมีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง ในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงเกร็ดหรือว่าทริคในการดูแลรถมาฝากอีกด้วยค่ะ และห้ามพลาดกับช่วง Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกศักดิ์นรงค์อยู่กับ HONDA BRV ใหม่ กับการเดินทางพิสูจน์ความสะดวกสบาย อรรถประโยชน์และสมรรถนะของรถอเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่ง ที่มีค่าตัวสูงสุดในตลาดคันนี้ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
AutoLikeTV ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม Mazda CX Series เพิ่มความหมายให้ครบทุกช่วงชีวิต Ford Ranger Generation ใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า All New TOYOTA Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
ในช่วงของ Auto Life Society เช่นเคยค่ะ น้องแอมอยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะพี่นกจ้ะวันนี้เรามาคุยกันอีกหนึ่งเรื่องที่แอมเองว่ามันดีมากๆเลยนะ
ครับ
อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมีส่วนตรงนี้ถ้าซื้อต้องซื้อใหม่เนาะต้องซื้อใหม่ถึงจะเข้าเกณฑ์ก็คือตอนนี้ค่ะมีการถ้าใครจะเช่าซื้อรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เขาจะมีเขาเรียกว่าฉบับล่าสุดลดต้นลดดอกแต่จะเริ่มใช้คือ 11 มกราคม 2566 ใช่ไหมคะ
ครับผมก็ ทาง คณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาปี 2565 เนี่ยโดยเป็นการประกาศเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ มาถึงวันนี้เนี่ยก็ผ่านไปประมาณ 1 เดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยจะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศ 90 วันดังนั้นเมื่อไล่ดูก็จะอยู่ประมาณวันที่ 11 มกราคมปีหน้านะครับ
อืม
ซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญของฉบับนี้เนี่ยของคณะกรรมการเรื่องสัญญาข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนั่นคือการคิดดอกเบี้ยแบบบ้าน
ค่ะ
แบบการผ่อนบ้านแบบผ่อนคอนโดนะครับก็คือเมื่อคุณจ่ายเงินไปต้นเงินต้นที่คุณค้างมันต้องลดลงใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อ ดอกเบี้ยคุณก็ต้องลดลง
อืม
คิดตามเงินต้นที่เหลือ นอกจากนี้จะมีเรื่องของการ ปิดบัญชีก็คือการโปะการปิดก่อนนะครับโดยกรณีที่ชำระค่างวดมาแล้วไม่เกิน 1 ถึง 3 ไม่เกิน 1 ใน 3 ของค่างวดที่ระบุไว้ในสัญญาเช่นคุณระบุไว้ คุณต้องการเข้าแบงก์6 ปีนะครับผ่อน
ค่ะ
6 ปีเนี่ยคุณผ่อนไปไม่ถึง 2 ปีเนี่ยให้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 60% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ นะครับก็คือต้องไม่น้อยกว่า
อืม
60% นะครับก็คือ 60% ได้ 65% ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับทางไฟแนนซ์ของแต่ละที่นะครับ
อืม
กรณีชำระค่างวดมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 แต่ไม่เกิน 2 ใน
ค่ะ
3 1 ใน 3 คือ อย่างที่บอกคือ 6 ปีคุณจ่ายไปแล้ว 2 ปีแต่ไม่เกิน 4 ปี ได้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 70% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะครับ
อืม
กรณีที่ 3 กรณีชำระค่างวดมาแล้วเกินกว่า 2 ใน 3 ของค่างวดที่ระบุไว้ในสัญญา 2 ใน 3 ก็คือถ้าคุณ 6 ปี คุณผ่อนไปแล้ว
สัก3 ปีเกือบ4 ปีอ่ะ
4 ปี เกิน 4 ปีนะครับ2 ใน 3 มันเกิน 4 ปีเนี่ย ให้ได้รับส่วนลดทั้งหมดของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระแปลว่าอะไรอันนี้น่าสนใจคือพอคุณเลย
อืม
4 ปีไปแล้วหรือ 2 ใน 3 เนี่ย คุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วนะครับก็คือดอกเบี้ยคุณได้รับการเวสไปเลยนะครับ
โหดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ ใช่ครับ แล้วก็ในกรณีที่ เขาบอกว่ากรณีที่ไม่มีกฎหมายใดกำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไว้เป็นการเฉพาะ ให้กำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ตามกลไกตลาดโดยคำนวณเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงดังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
กรณีที่ 1 ถ้ารถยนต์ใหม่ก็คือรถจากโชว์รูมใหม่เลยนะ
อ่าฮะออกใหม่ป้ายแดง
อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 10% ต่อปีนะครับกรณีที่ 2 รถใช้แล้วนะครับไม่เกิน 15% ต่อปีนะครับ
อือฮึ
กรณีที่ 3 รถจักรยานยนต์ต้องไม่เกิน 23% ต่อปี ตรงนี้น่าสนใจโดยเฉพาะในส่วนของรถจักรยานยนต์
อืม
คุณเคยได้ยินไหมว่าเดินเข้าไปในโชว์รูม ในศูนย์ที่ขายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ่าฮะรถจักรยานยนต์เนี่ยแหละ
ขอซื้อเงินสดเขาไม่ขาย
ใช่
เพราะว่าดอกเบี้ยของมอเตอร์ไซค์นี่เยอะมากผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเจอดอกเบี้ยของมอเตอร์ไซค์ว่า มอเตอร์ไซค์คันละ 60,000 พอรวมการผ่อนค่าดอกเบี้ยต่างๆรวมแล้วเนี่ยผ่อน3ปีแค่นั้นแหละ จาก 60,000 เนี่ยราคาของรถที่คุณต้องจ่ายไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่คุณต้องจ่ายไปกลายเป็นเกินทะลุแสน
จริงเหรอ
คือเกือบเท่าตัวนะครับ
เฮ้ยอันนี้แบบเพิ่งรู้จริงๆเพราะแอมแค่คิดว่าด้วยรถมันแบบเล็กอะมันไม่ได้รถใหญ่อืม
ครับ นี่แหละนี่คือเนื้อหาใจความที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ว่าในวันที่ 11 ช่วงวันที่ 11มกราคมปีหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของการคิดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อหรือการผ่อนรถเนี่ยแบบรูปแบบใหม่คือลดต้นลดดอกนะครับ
มกราคมใช่ วันนี้ขอบคุณพี่นกมากๆนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมไปติดตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
ในโอกาสที่ TOYOTA ได้ดำเนินงานในประเทศไทยครบ 60 ปี จึงได้ริเริ่มโครงการ TOYOTA ครบรอบ 60 ปี ปลูกป่า 600,000 ต้น เพื่อขยายผลการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยตั้งเป้าในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ด้วยการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นตลอดจนพันธมิตรทางธุรกิจต่างๆให้ครบ 600,000 ต้น ภายในเดือนมีนาคม 2566 ซึ่งได้เริ่มจากการปลูกป่า 18,000 ต้นที่โรงงาน TOYOTA บ้านโพเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและต่อยอดมาสู่กิจกรรมปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้ ซึ่งได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2548 โดยในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครกว่า 3,000 คน ซึ่งประกอบด้วย ตัวแทนจากบริษัทในเครือ TOYOTA กลุ่มพนักงาน TOYOTA และครอบครัว สมาชิกชมรม TOYOTA จิตอาสา สมาชิกเครือข่าย Facebook Toyota Happiness Club สมาชิก e-Toyota Club ผู้แทนจำหน่าย TOYOTA ผู้ผลิตชิ้นส่วนตลอดจนตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดสมุทรปราการ กองทัพบกและประชาชนทั่วไปรวมถึงสื่อมวลชน ที่มาร่วมแรงร่วมใจปลูกพันไม้ชายเลนกว่า 60,000 ต้น ณ สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการครับ
จริงแล้วปลูกป่าชายเลนปีนี้เป็นปีที่ 16 นะครับที่เราพวกเราช่วยกันปลูกมาประมาณ 700,000 ต้น และเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับที่จะให้พวกเราทุกคนมีจิตสำนึกทางด้าน สิ่งแวดล้อม เพื่อสนับสนุนนโยบายของบริษัทเราให้ระลึกถึงความเป็นกลางทางคาร์บอน และรวมถึงคิดถึงทางประเทศ คิดถึงทางสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถที่จะจรรโลงในส่วนของตัวสิ่งแวดล้อมเพื่ออยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด สานต่อโครงการ Together for Better Thailand ซึ่งเป็นโครงการที่ MG ได้ริเริ่มในปี 2562 เพื่อส่งมอบความห่วงใยจากใจสู่พี่น้องชาวไทย ร่วมช่วยเหลือฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศ ด้วยการส่งมอบสิ่งของที่จำเป็นต่อการยังชีพ รวมถึงการอำนวยความสะดวกด้านยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางลงพื้นที่เพื่อใช้สัญจรในพื้นที่ที่จำเป็นต้องใช้รถกระบะยกสูงอย่าง MG Extender ต่อเนื่องด้วยการประสานความร่วมมือกับมูลนิธิร่วมกตัญญูลงพื้นที่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีที่หลายหมู่บ้านยังคงมีระดับน้ำท่วมสูงและบ้านเรือนได้รับความเสียหายโดยได้ระดมกำลังจากทั้งพนักงานและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ MG ในพื้นที่อย่าง M2 Motorsport เสริมทัพด้วยตัวแทนสื่อมวลชนลำเลียงถุงยังชีพจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบคาราวาน MG ร่วมภารกิจบรรจุถุงยังชีพลงพื้นที่แจกจ่ายส่งมอบกำลังใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั้งที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวและตามบ้านเรือนต่างๆครับ
วันนี้ก็เป็น อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยรวบรวมความช่วยเหลือนะครับสิ่งของต่างๆ และก็พาสื่อมวลชนเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันในการที่จะนำของไปแจกให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็มาร่วมกับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูในการที่จะนำของเนี่ยให้กับถึงมือส่งต่อให้ถึงมือกับ แล้วว่าประชาชนในเขตจังหวัดอุบลราชธานีครับ
Auto Like Knowledge.
กลุ่มตรีเพชรเชิญชวนลูกค้า ISUZU ตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทางเที่ยวปีใหม่ โดยมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าผู้ใช้รถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ISUZU ทุกรุ่นที่จำหน่ายก่อนปี 2011 ซึ่งประกอบด้วย ISUZU Dragon Power ISUZU D-Max รุ่นปี 2003 ถึง 2011 และ ISUZU Mu 7 เข้ารับบริการที่ศูนย์บริการมาตรฐาน ISUZU พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษประกอบด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองรวมค่าแรง ฟรีค่าบริการตรวจเช็คสภาพรถ 30 รายการ ในราคาเพียง 1,390 บาทและ 1,690 บาทเท่านั้น ส่วนลดอะไหล่แท้ตรีเพชร 15% สำหรับอะไหล่ช่วงล่าง เบรก คลัตช์ ซีลล้อ ลูกปืนล้อ และรับส่วนลดสุดคุ้มเพิ่มเติมในกลุ่มอะไหล่บำรุงรักษาเชิงป้องกัน คูปองส่วนลดค่าบริการรวมมูลค่าสูงสุด 3,000 บาท เพียงนำรถ ISUZU คันเก่าเข้ารับบริการที่ศูนย์ตามเงื่อนไข โดยทั้ง 3 โปรโมชั่นพิเศษนี้สามารถใช้ร่วมกันได้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐาน ISUZU ทั่วประเทศ หรือสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์โทร 118 0777 หรือ www.isuzu-tis.com ครับ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม Mid Mile Festival 2022 อย่างยิ่งใหญ่ มอบความสนุกสุดมันสไตล์มอเตอร์สปอร์ตสำหรับลูกค้ามิตซูบิชิมอเตอร์สกับกิจกรรมในสนามทดสอบที่ออกแบบมาเพื่อพิสูจน์สมรรถนะยานยนต์พันแกร่งสายเลือด Ralliart ทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ ทั้งเส้นทางสุดชันถึง 42 องศาของสะพานสูง 8 เมตร และด่านน้ำลึกเพื่อทดสอบสมรรถนะการลุยน้ำ พร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับโชว์การขับรถทดสอบด้วยนักขับรถมืออาชีพ โดยพร้อมเดินสายส่งต่อความมันในทุกภาคทั่วไทยตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า กับกิจกรรม Mid Mile Festival 2022 ตามกำหนดการนี้ครับ บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัด มุ่งมั่นให้บริการลูกค้าอย่างครบวงจร ด้วยธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ใช้แล้ว ครบจบในที่เดียวภายใต้ชื่อ Honda Certified Used Car ซึ่งดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ 11 ในการรับซื้อ ประเมินราคารถยนต์ใช้แล้วและให้คำปรึกษาโดยผู้ชำนาญการ ขายต่อ จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้ว พร้อมอำนวยความสะดวกในการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้กับลูกค้าพร้อมใช้งาน และแลกเปลี่ยนรถยนต์ใช้แล้วทุกยี่ห้อด้วยราคาสมเหตุสมผล ช่วยให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันใหม่ได้ง่ายขึ้น โดยเปิดให้บริการณศูนย์บริการรถยนต์ HONDA ภายใต้สัญลักษณ์ Honda Certified Used Car 55 แห่งทั่วประเทศครับ Audi ประเทศไทยเปิดตัวรถรุ่น flagship The New Audi A8L พรีเมียมซีดานหรูที่สุดแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ความสะดวกสบายระดับ First Class Lounge ที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น และยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะการขับขี่อันยอดเยี่ยม สะท้อนอัตลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำอย่างไร้ที่ติ มุ่งสู่จุดหมายอย่างมั่นใจด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Quattro ทำงานควบคู่กับช่วงล่างระบบถุงลม ช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและนุ่มนวล สุนทรียภาพแห่งการเดินทางใน The New Audi A8L มาพร้อมเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปแห่งอนาคต Mild Hybrid แบบ 6 สูบ 3.0 ลิตร 340 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro และเกียร์ Tiptronic 8 จังหวะ ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 5.7 วินาทีเท่านั้น โดยมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยคือ The New Audi A8L 55 TFSI Quattro Premium ราคา 6,999,000 บาท และ The New Audi A8L 55 TFSI Quattro Prestige S-Line ราคา 8,250,000 บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจ The New Audi A8L สามารถนัดหมายเพื่อเข้าชมรถยนต์ได้ที่โชว์รูม Audi ทั่วประเทศครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้พี่นกอยู่กับ Honda BRV ใหม่ กับการเดินทางพิสูจน์ความสะดวกสบาย อรรถประโยชน์ และสมรรถนะของรถอเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่ง ที่มีค่าตัวสูงสุดในตลาดคันนี้ไปชมกันเลยค่ะ
Auto Life on Tour.
สนับสนุนการเดินทางโดย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
Tip Up to My โทร 1736
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันในตลาดรถสำหรับครอบครัวแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับซึ่งเป็นรถในกลุ่มมินิ MPV ที่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียที่มาขายในบ้านเรานั้น ต้องถือว่ามีการแข่งขันที่ดุเดือดและรุนแรงนะครับและวันนี้ผมอยู่กับมินิ MPV จากประเทศอินโดนีเซียครับนี่คือ Honda BRV ใหม่นะครับซึ่งเปิดตัวในบ้านเราไม่นานนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้นั้นต้องถือว่าเป็นรถที่มี ความแรงที่สุดในกลุ่มของการแข่งขันนะครับแล้วก็มีระดับราคาที่สูงที่สุดในกลุ่มของการแข่งขันนะครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนฝูงที่มีความแรงที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ารถคันนี้บรรจุเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 121 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนฝูงแล้วนะครับคันนี้ถือว่ามีความแรงกว่าเพื่อนฝูงนะครับขณะที่รถคันนี้นะครับ ราคารุ่นเริ่มต้นคือรุ่น E อยู่ที่ 915,000 บาทนะครับส่วนรุ่น EL คือคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 973,000 บาทนะครับซึ่งเป็นรุ่น EL รุ่นท็อปนะครับดังนั้นสำหรับราคาที่สูงกว่าคู่แข่งนั้นแน่นอนครับเขาต้องมีจุดดีจุดเด่นไม่น้อยทีเดียวนะครับและวันนี้ผมพาผู้ชมเดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลกับกรุงเทพนะครับนั่นคือเดินทางสู่จังหวัดสมุทรปราการครับใกล้ๆกับกรุงเทพแค่นั้นเองนะครับเป้าหมายของเรานะครับคือหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ผมพาผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศของหอชมเมืองสมุทรปราการและมาชมรายละเอียดของรถคันนี้ ในช่วงของ Auto Life on Tour ครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับขับรถมาแบบสบายๆนะครับจากบ้านครับเราก็เดินทางมาถึงที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งด้านหลังผมนี้นะครับที่เห็นสูงตั้งตระหง่านนี้นะครับจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการครับนี่คือหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับโดยตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองนะครับบนพื้นที่กว่า 13 ไร่นะครับแล้วก็มีความสูงอยู่ประมาณ 179 เมตรนะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้โดยรอบนะครับถ้าเราขึ้นไปด้านบนครับ จากชั้น 25 นะครับเราก็พาคุณผู้ชมลงมาที่ชั้น 23 นะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของจุดชมวิวนะครับก็คือตลอด 360 องศาของชั้น 23 เนี่ยจะมี จุดชมวิวที่ส่องไปเห็นถึงแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยถ้าเกิดเราจะเห็นใกล้ๆนะคือถ้ามองด้วยสายตาจะเห็นแบบไกลลิบๆเลยนะถ้าต้องการเห็นใกล้ๆก็หยอดเหรียญ10 บาทนะแล้วก็จะมีกล้องส่องทางไกลส่องไปเห็นถึงจุดต่างๆนะครับซึ่งอย่างตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็น ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับเชื่อว่าทุกท่านคงเคยได้ยินนะครับแล้วก็คงเคยได้ฟังจากเพลงครับ ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็เห็นว่ามีจุดชมวิวตรงนี้มองไปเห็นถึงเกาะสีชังนะครับน่าสนใจคือเกาะสีชังไม่ได้อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะอยู่ จังหวัดชลบุรีนะครับแต่ว่าเขาสามารถส่องไปเห็นได้ถึงตัวเกาะสีชังเลยนะครับต้องถือว่า จุดชมวิวชั้น 23 ตรงนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วมีความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และช่วงนี้เรามาว่ากันถึง Honda BRV 2022 คันนี้กันอีกสักนิดนะครับ ในแง่ของระดับราคาที่ผมบอกว่ารถคันนี้มีราคาสูงที่สุดในกลุ่มนะครับเพราะว่าราคารุ่น E เริ่มต้นที่ 915,000 บาท แล้วก็รุ่น EL ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนั้นราคาอยู่ที่ 973,000 บาทนั้น แน่นอนครับจุดเด่นของเขาก็มีไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Honda Sensing นะครับนั่นคือระบบความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับรวมถึงระบบHonda Lane Watch นะครับแล้วก็ Lane Keeping นะครับและอีกอย่างก็คือเรื่องของระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัวนะครับนอกจากนี้เรื่องของ ระบบความปลอดภัยอย่างเรื่องของ Airbag เนี่ยHONDA BRV ใหม่เนี่ยมี Airbag อยู่ 4 และ 6 ใบ คือรุ่น E เนี่ยมี 4 ใบ แล้วก็รุ่น EL มี 6 ใบนะครับส่วนเรื่องของช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเพื่อนฝูงในกลุ่มแล้ว ผมถือว่ารถ Honda BRV เนี่ยมีช่วงล่างที่ สามารถขับขี่ได้นุ่มนวลแล้วก็เกาะถนนมากที่สุดในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเทียบกับคู่แข่งต่างๆนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะครับขณะที่ในเรื่องของอรรถประโยชน์ภายในของ Honda BRV ใหม่คันนี้นะครับก็ต้องถือว่ามีไม่น้อยหน้าคู่แข่งนะครับรวมถึงเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับเขาเป็นแบบ 2 แถวก็ตามนะครับแต่ว่าแถว3เนี่ยก็รับแอร์จาก ด้านบนเพดานของแถว 2 ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนั่งโดยสารทั้ง 3 แถวเนี่ยแถว 3 เป็นจุดเด่นของเขานะครับ ดังนั้นในแง่ของบทสรุปและภาพรวมของ Honda BRV ใหม่คันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการรถสำหรับครอบครัวที่เดินทางได้แบบเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็ระดับราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ เดินทางได้แบบไปไหนไปกันนะครับ ได้เป็นแบบ2ถึง7ที่นั่งเนี่ย ในระดับราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ ผมย้ำตรงนี้นะครับ ผมว่า Honda BRV ต้องเป็นหนึ่งในทางเลือกที่คุณผู้ชมต้องนำมาพิจารณาครับคุณผู้ชม
AutoLikeTV AutoLikeTV
คุณผู้ชมคะเป็นหนึ่งสถานที่ที่หลาย ๆ คนถ้ามาต้องชอบและต้องมาซ้ำแน่นอน เพราะแอมเองมาครั้งนี้ยังชอบเลยค่ะ กับ Mummy Cafe and Eatery ยังไงก็มากันได้อยู่ย่านคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ และแน่นอนค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงมีการแจกบัตรกับงาน Motor Expo ครั้งที่ 39 ซึ่งถ้าใครนะคะมาร่วมสนุกก็ง่ายมาก ๆ เลย 1 สิทธิ์เราแจก 2 ใบ กติกาฟังให้ดีค่ะ มีให้ร่วมสนุกถึง 3 ช่องทาง ช่องทางแรก basic สุด ๆ เลยก็คือเขียนจดหมายแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ของรายการ Auto Like TV ข้างล่างนี้เลย ติดสแตมป์แล้วก็จ่าหน้าซองถึงตัวคุณผู้ชมเองนะคะ เท่านี้ก็รับไปเลย 1 สิทธิ์ 2 ใบ หรือช่องทางที่ 2 ค่ะ กด like Facebook ของเรา Auto Like TV หลังจากนั้นแคปแล้วก็ inbox มาบอก เราก็แจกเช่นกัน และ 1 ช่องทางค่ะ อันนี้ก็ง่ายมาก ๆ เลยก็คือกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Auto Like TV เท่านี้ก็รับไปเลยค่ะ ท่านละ 2 ใบ โดยงาน Motor Expo ครั้งที่ 39 นี้จะจัดขึ้นก็คือวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2565 จัดณอาคาร Challenger Hall เมืองทองธานี เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่ แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการ Auto Like TV หรืออยากไปดูทั้งยานยนต์ รถจักรยานยนต์อุปกรณ์เกี่ยวเนื่องไปได้เลยงานนี้จัดเต็มส่งท้ายปลายปีแน่นอนค่ำคืนนี้ก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Like TV ปีที่ 11 แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ เจอกับน้องแอมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ